สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้แอดจะมาลงแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิบ่าย ก็ลงไว้เป็นแนวทางพี่น้องลงไว้เป็นทางเลือก ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเราจะได้เห็น ท่านทวงที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารข้อมูลตัวเลขพี่น้อง <coughs> สำหรับหวยหุ้นนิเคอิเช้า ของวันที่ยี่สิบสองก็แตกพี่น้อง แตกตรงๆเน้นๆเจ็ดหก แล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ดพี่น้องเด้ง เด้งพี่น้องสำหรับนี่เสาร์มื้อนี้สายวิ่งสายรูดกระเด้ง สายวิ่งสายรูดเด้ง สุดเจาะสองตัวกระเด้งบนล่างพี่น้อง ก็ยินดีกับสมาชิก เอฟ ซี สำหรับหวยหุ้นนิเคอิเช้า อ่าคลิปนี้สิเป็น นิเคอิบ่ายพี่น้องเป็นเคนิเคอิรอบบ่าย แอดก็ลงไว้เป็นแนวทางลงไว้เป็นทางเลือก สมาชิกสามารถนำไปพิจารณาได้ ว่าสิตามหรือบ่ตาม เลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องก็บ่ได้เข้าตลอด ก็บ่ได้หมายความว่าเลขสิเข้า เข้าทุกหุ้นเข้าทุกเลข อ่าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง เอากับพิจารณาได้ว่าสิตามหรือบ่ตาม ก็มาเบิ่งกันเลยแนวทางหวยหุ้นนิเคอิรอบบ่าย ของ วันที่ยี่สิบสองกันยายนพี่น้อง จุดเจาะสองตัวบนล่าง ก็จะมี มี สามห้า สามหก สามเจ็ด สามห้าสามหก สามเจ็ด สามศูนย์ ซ้ายวิ่งซ้ายโหลด เด่นสาม รองสี่พี่น้อง บ่มักตัวเด่น บ่มักตัวเด่นกับตัวรองไปจับพี่น้องก็จะได้ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ อืม ก็ประมาณนี้พี่น้อง สำหรับแนวทางนิเคอิบาย ของวันที่ ยี่สิบสองกันยายน ส่วน ชุดนินไผมักนิน ไผมักนินไผมักวัดดวง อ่าก็วัดไปชุดนี้พี่น้อง ชุดนินชุดวัดดวง อ่า ประมาณนี้พี่น้อง ถ้าชอบก็ กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เพื่อที่จะบ่ได้พลาด ข้อมูลข่าวสารตัวเลขถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็โชคๆมันๆทุกคนครับ